นี่ครับ ปลาเทพานะครับ แล้วก็เป็น สัปดาห์ที่ 5 แล้วนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมากตอนนี้ ก็กินอาหารนะครับอันนี้เพิ่งจะให้อาหารนะครับ อาหารก็จะให้กินแค่วันละมื้อ ให้กินมื้อเช้ามื้อเดียว
เอ๊ะดู
5 ตัวนะครับ 5 ตัว
แม่ดูเบอร์
โอ้ตัวใหญ่นะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็หามาเลี้ยงกันดูนะครับ ปลาเทพานะครับ
ปลาเทพา sulaiman